อุ้ยได้อยู่นี่ นี่อีกหนึ่งตัว ลูกนี้มีหรือเปล่า อุ้ยโดน เนี่ยปูสุกแล้วนะทุกคน สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชนะวันนี้ช่างณเดชพาทุกคนเนี่ย มาดักลอบหาปูดำหรือว่าปูทะเลนะครับ ใช้ลอบ ปูแบบนี้เนาะเหยื่อใส่เป็นปลาสดนะครับแล้วช่างณเดชห่ออยู่ในผ้าอวนนี่ เพื่อที่จะให้เวลาปูกินแล้ว มันหมดช้าๆนะครับเหยื่อ ปูจะได้ไม่ออกเนาะ ก็มีลอบมา10ลูกครับนี่ เดี๋ยวไปเริ่มดักกัน หมายที่เรามาดักเนี่ย เป็นร่องคลองธรรมชาตินะครับ ช่วงนี้น้ำแห้งนี่เราจะดักช่วงหัวน้ำขึ้นครับผม เนี่ยครับตอนนี้น้ำยังน้อยอยู่ ได้จุดแล้วก็โยนเลย นี่ แล้วเดี๋ยวน้ำมันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะท่วมรอบนะครับ เราดักเย็นนะแล้วเราจะกู้เช้าครับผม เลือกจุดให้ดีครับได้จุดแล้วก็โยน นี่ ก็ เดี๋ยวช่างเลตัดไว้ที่ลูกนี้เนาะแล้วเดี๋ยวขอไปดักให้ครบนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนกู้วันพรุ่งนี้ดีฝ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันครับผม ก็สวัสดีกันตอนเช้าๆนะครับ มาครับผมได้เวลา กู้ลอบกันมาดักไว้ในคลองครับ10ลูก มีหรือเปล่า เมื่อคืนฝนตก แหมตกเยอะเลยครับ ลูกแรกก็ ไม่โดนครับ ลูกนี้มีหรือเปล่า อุ้ยโดนทุกคน อุ้ยตัวใหญ่ด้วยครับ โอ้โห เด็ดเลยแบบนี้2ตัวครับผม แม่นี่ครับตัวนี้โต เนี่ย โอ้โหแบบนี้ชื่นใจครับ ลูกนี้โดน2ตัว ยังไม่ทันสว่างดีเลยนะครับเนี่ยแฟลชยังทำงานอยู่เลย กู้แต่เช้าเลยครับ <laughs> ไปละตัวหนึ่ง นี่ ดูตัวนี้ครับ2ตัวแล้วครับ มาต่อที่ลูกนี้นะ ตอนเช้าเนี่ยน้ำมันจะลดไปหน่อยครับ เมื่อวานเย็นเรามาดักหัวน้ำขึ้น ไม่โดนครับลูกนี้ อุ้ยได้อยู่นี่ นี่อีกหนึ่งตัว โอ้โหตัวนี้ก็ตัวสวยครับ ไซส์กำลังกินเลย บวกอีกหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่3แล้วนะทุกคนโอ้มีลูกนี้มีครับ เห็นตัวแล้วนี่ นี่ครับผม ตัวหนึ่ง เหลือกล้ามเดียวด้วย ลูกนี้ได้ตัวเล็กครับ ไซส์ปล่อยบ่อนี่ ตัวไม่โตนะ วิธีคนหาปูเนี่ย เขาจะมีไม้หนีบปูที่ทำกันเองแทบจะทุกบ้านนะครับนี่มันจะเป็นไม้ไผ่ ใช้ทำเป็นครีมครับ เอาไว้หนีบปูถ้าใช้เหล็กเนี่ยมันจะลื่นแต่ถ้าใช้ไม้ไผ่เนี่ยมันจะฝืดมันจะ หนีบง่ายฝาครับเนี่ย ไม้หนีบปูของแต่ละบ้านเขาจะประมาณนี้ เดี๋ยว หลายๆคนจะถามว่า ช่างเดชทำไมมัดปูต้องใช้เท้าเหยียบ มันดูไม่ดีเลย ก็ อยากบอกว่าการใช้เท้าเหยียบและมัดปูเนี่ย มันเป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุดครับ ปลอดภัยแบบว่า ปลอดภัยจากการโดนปูหนีบอะเพราะปูดำเนี่ยอันตรายนะทุกคน ไม่ได้ว่า จะมัดกันง่ายๆครับคนที่เขามืออาชีพเนี่ยเขาก็เริ่มฝึกจากการ ใช้เท้าเหยียบแล้วก็มัดครับเพราะเราจะได้มี ทำสองมือมันจะได้ง่ายฝ่าแล้วก็ได้ระวังได้ง่ายฝ่าแต่ว่า วิธีการมัดแบบที่ช่างณเดชน์ ทำให้ดูแบบใช้มือเดียวจับแบบเนี้ย แล้วมัดอย่างเงี้ย ก็สำหรับคนที่เขาเป็นมืออาชีพเนี่ยเขาทำกันแล้วครับเพราะว่ามันจะอันตรายมากอย่างน้อยมีมือเดียวเวลาเรามัดกล้ามนี้กล้ามนี้ยังอยู่ครับเราต้องระวังให้ดี แต่ว่าคนที่เขาเป็นถนัดเขาก็มัดอย่างนี้กันครับเพราะว่ามันไวแต่ว่าสมัยวิถีวัยเด็กที่ เขาสอนมัดกันมาเนี่ยใช้เท้าเหยียบจะปลอดภัยครับผมก็ หลายๆท่านกินปูอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะว่า วิธีการมัดเขาจะประมาณนี้ครับมันอาจจะดู ไม่ดีแต่ว่ามันปลอดภัยครับทุกคน มาดูนะครับนี่ ได้ทั้งหมด4ตัวนะตัวสวยๆกำลังกินครับ เนี่ย ดู พอได้กินครับพอได้มื้อดักรอบ10ลูกอ่ะ ไซส์กำลังเลย นี่ พอหากับข้าวกินได้นะครับล่องคลอง หมายคลองธรรมชาติเนาะแล้วก็ได้ลูกปูมา2ตัวครับลูกปูแบบนี้ตัวเล็กก็เดี๋ยว ปล่อยบ่อครับ นี่ กุ้งตกปลาแล้วก็ยังขังอยู่นะนี่ <laughs> โอเคก็เดี๋ยว ช่างเดชเอาปูไปทำเมนูกันครับจะไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าไปหาคุณยายเนาะ ปูของเราเนี่ยเอามาทำเมนูอะไรยาย
มานึ่งจ้า
ปูนึ่งง่ายๆเนาะ
จ้า
หลายๆคนชอบกินนะครับปูนึ่งนี่ก็เดี๋ยวรอแค่สุกแป๊บเดียวนะใช่ไหมยายปกตินึ่งปูเนี่ย15นาทีใช่ไหม
จ้า จ้า
อ่ะเดี๋ยว15นาทีมาดูครับผม ปูสุกแล้วนะทุกคนมาดูกันครับนี่ แม่ จากปูดำกลายเป็นปูแดงนะ จัดเรียงใส่จานสวยงามครับ ยายทำไมมี5ตัว <laughs> เมื่อวานเราได้ไว้ตัวหนึ่งแล้วนะยาย
จ้า
แล้วคลิปนี้เราได้อีก4แล้วก็ได้ลูกปูอีก2เนาะ
จ้า
เท่านี้ก็ได้มื้อแล้วเนาะยายเนาะ
จ้า
ไหนยายลองชิมหน่อยเนื้อหวานไหมนี่ยายทุบไปแล้วครับ ดูนะ กล้ามปูดำครับ <laughs> เอาเลย เป็นไง
อร่อยจ้ะ
เยี่ยมไหม
เยี่ยม
น้ำพริกเกลือมาไม่ทันใช่ไหม
จ้า
ยังไม่ได้ตำใช่ไหมยาย
จ้า
เดี๋ยวเราตำน้ำพริกเกลือแล้วก็กินข้าวกันในฝ่านะยายเนาะ ก็คลิปนี้ก็ยังพอหากินได้นะปูในคลองเนาะในร่องคลอง ในบ่อเราก็เลี้ยงในคลองธรรมชาติแล้วก็พอหากินได้นะยาย
จ้า
ตัวไหนเล็กๆเราก็มาปล่อยไว้ในบ่อให้มันโตเนาะ
จ้า
ใครชอบคลิปที่เราหาวัตถุดิบพื้นบ้านนะมาทำเมนูพื้นบ้านแบบนี้นะกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะยาย
จ้า
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
บาย
บ๊ายบาย